พยายามไม่ร้องไห้ นุสบาเคลื่อนไหว หลังสามีถูกจำคุก โดนแซะครั้งใหญ่ หลังจากที่ศาลจำคุกแกนนำแนวร่วมกปปส แปด คน โดยไม่ได้รับการประกันตัว ต้องนอนคุก ต่อมาเหล่ากปปส รวมไปถึงครอบครัวของกปปส ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงกรณีข้างต้น แต่ทางด้านนุสบาปุณกัน ภรรยาของบีพุทธิพงศ์ จำเลยที่สี่ จำคุก เจ็ด ปี ไม่มีการเคลื่อนไหวโซเชียลแต่อย่างใด หลายคนต่างให้ความสนใจในรูปภาพที่เธอทั้งควงแขนดินเนอร์หรู ในวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาในขณะเดียวกันก็มีทั้งกระแสให้กำลังใจ และวิพากษ์วิจารณ์เกิดขึ้นกระหน่ำอินสตาแกรมของสาวนุสบากันเลยทีเดียว ล่าสุดนุสบาได้เคลื่อนไหวโดยโพสต์ภาพคู่สามีขณะพากันไปไหว้พระในอดีต พร้อมระบุข้อความว่าสิ่งใดในโลกล้วนอนิจจัง คงแต่บาปบุญยังเที่ยงแท้ คือเงาติดตัวตรังตรึงแน่อยู่นา ตามแต่บุญบาปแล้วก่อเกื้อรักษานุชถือโอกาสนี้ขอบคุณทุกความห่วงใยและทุกกำลังใจที่ส่งมาให้นุชและครอบครัวในช่องทางต่างๆนะคะ นุชอยู่ในครอบครัวการเมืองมารวม ยี่สิบ กว่าปี ตำแหน่งต่างๆผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ตั้งแต่คุณพุทธิพงษ์ได้รับการเลือกตั้งจากพี่น้องประชาชน เป็นสสกรุงเทพมหานคร ตั้งแต่วันนั้นและได้รับตำแหน่งรัฐมนตรีจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ กราบขอบพระคุณทุกคะแนนเสียงที่มอบให้พี่บีด้วยความไว้วางใจมาตลอดเวลา ยี่สิบ ปี พี่บีได้ทำงานรับใช้พี่น้องประชาชน ชาติบ้านเมือง ด้วยความมานะอุตสาหะมาตลอดชีวิต นุชในฐานะภรรยาได้ให้กำลังใจและสนับสนุนมาตลอดเช่นกัน แม้ว่าในเวลานี้เรากำลังผ่านความยากลำบากที่สุดในชีวิต ทุกคำห่วงใยจากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในวงการบันเทิง และน้องๆแฟนคลับ รวมถึงทุกๆคนที่ส่งมาให้ในช่วงที่ผ่านมา มีความหมายกับนุชมาก แม้ว่านุชพยายามเข้มแข็งไม่ร้องไห้ มันช่างยากเหลือเกิน แต่ทุกคนทำให้นุชมีกำลังใจ และขอขอบคุณแทนพี่บีในความรักความเมตตาที่ทุกคนมอบให้มาตลอดเช่นกันนะคะ นุสบาปุณกัน ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม.